Work Permit ใบอนุญาตทำงานสูญหาย ให้แบ่งเป็นเป็น สอง กรณีนะคะ กรณีที่ต้องใช้ Work Permit ในการต่ออายุ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือไม่ต้องไม่จำเป็นต้องต่ออายุให้กับต่างชาติท่านนั้นแล้ว ถ้าคุณอยู่ในเคสของการที่จะต้องใช้ Work Permit ในการต่ออายุเนี่ย คุณจะต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เพื่อที่จะได้ใบแจ้งความและเอาไปเป็นเอกสารแนบ เพื่อที่จะขอใบทดแทนใหม่ให้กับชาวต่างชาติท่านนี้นะคะ โดยเสียค่าธรรมเนียม หกร้อย บาทค่ะ แต่ในกรณีที่ชาวต่างชาตินี้มีการพ้นสภาพจากการทำงาน หรือมีการลาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้ว Work Permit ได้สูญหาย ในกรณีนี้เราไปแจ้งพ้นสภาพ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เล่ม Work Permit ตัวจริงได้นะคะ โดยการที่คุณใช้สำเนา Work Permit เป็นเอกสารแนบเพื่อทำการแจ้งออกต่างชาติท่านนี้ได้เลยค่ะ